สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 นะครับศึกมวยไทย ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางททบ 5 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับแฟนมวยท่านใดที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับรบกวนกดไลค์ก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็ตามด้วยกดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทย7สีด้วยนะครับ <coughs> ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้ครับ เป็นการเจอกันระหว่างสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงหรือว่าตุลา19เจอกับนัตตีเจริญมวยไทยในพิกัด 120 ปอนด์ครับเจ้าสิงห์สำโรงมวยจากอุบลซ้อมเกียรติเพชรอายุ 17 สูง 170 เป็นมวยซ้ายฝีมือดีเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในขวางแทงดีเหลี่ยมตัวดีหมัดศอกอันตราย ฟอร์มสดฟอร์มแรงครับล่าสุดชนะคะแนนไผ่สีทองเกียรติโสพลที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ต่อย 117 ปอนด์ส่วนคู่ชกนัดตีเจริญเมืองมวยไทยหรือว่าสิทธิ์แจ็คมวยไทย มวยจากบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์แจ็คมวยไทยอายุ 16 สูง 172 เป็นมวย จังหวะฝีมือครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับบูดุดันขยันออกอาวุธ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าตัวก็ชนะน็อกยก 4 พยัคฆ์สำโรงสิทธินายกอนง 5 ตุลาคม 67 ที่อ้อมน้อย 127 ปอนด์นะครับครั้งนี้มารีแมตช์แก้มือกันนะครับ ผู้ชนะของคู่นี้นะครับผมมองไปที่ทางด้านของสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของนัตตีเจริญเมืองมวยไทยไปได้ครับ และต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดครับพิกัด 112 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพชรกำนันสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เจอกันกับราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5 เจ้าเพชรกำนันนะครับมวยจากอุบลซ้อม สิทธิ์ ซ้อมที่ค่ายสิทธิ์กำนันนิรันดร์อายุ 21 สูง 165 เป็นมวยบู๊มวยขวานะครับเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับ ใจสู้มีฮึดตลอดล่าสุดชนะคะแนนเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทย 6 ธันวาคม 67 ที่ยโสธร ส่วนคู่โชคครับราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5 นะครับมวยพัทลุงซ้อมเกียรติหมู่ 5 เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะหนักต่อยแรงล่าสุด แพ้คะแนนนำขบวนชอเกตวินา 16 ตุลาคม 67 ที่พัทลุงต่อย 113 ปอนด์ และสำหรับผู้ชนะในคู่นี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็น ทางด้านเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงกว่าท่าทรหดอดทนดีกว่าน่าจะชนะราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5 ไปได้ครับ และต่อกันที่รองคู่เอกสัปดาห์นี้ครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนเจอกันกับใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ต่อยกันพิกัด140 ปอนด์เจ้าด่วนหนึ่งหรือว่าเจ้าเพชรมณีเกียรติพันธมิตรนะครับนักมวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมค่ายมวย1ชัยวัฒน์อายุ 20 สูง 177 เป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับประเภทมวยเข่าวงนอกมีเตะมีต่อยวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกอันตรายรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับล่าสุดแพ้น็อกยก4ก้องกุลาจิตเมืองนนท์3พฤศจิกายน67ที่ช่อง7สีต่อย151 ปอนด์ส่วนคู่ชกครับใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์นะครับมวยจากจังหวัดตากซ้อมโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกอายุ 28 สูง 167 เป็นมวยบู๊มวยขวาเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงนะครับบู๊ดุดันขยันออกอาวุธมีฮึดตลอดอาวุธหนักแรงทุกลูก ล่าสุดแพ้น็อกยก5เด่นพยัคฆ์เด่นเพชรสีทอง 20 พฤศจิกายน 67 ที่ราชดำเนินต่อย 138 ปอนด์ และผู้ชนะของคู่นี้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าน่าจะเป็นทางด้านของ ด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับหลากหลายกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าใหญ่กว่านะครับเบียดเสียดสีไปแล้วปะทะไปแล้วท้ายๆไปเกมยาวน่าจะดีกว่าจะชนะใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกของการแข่งขันนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับมวยพักยก 2-4 ครับเป็นมวยพักยกราคาสนามเรทราคาเปิดในเวทีให้แฟนมวยลุ้นเชียร์กันทุกคู่นะครับเปิดให้เชียร์กันทุกคู่ ทุก รายการทุกวันนะครับ บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยก 24 ครับสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py24 นะครับ @py24 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับขอบคุณไว้ด้วยครับ ต่อกันที่ คู่เอกของการถ่ายทอดสดศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power กับเพชรสงวนเอราวันในพิกัด122 ปอนด์เจ้าพยัคฆ์สุรินทร์หรือว่าไฟป่าจอพัทริยา มวยสุรินทร์นะครับอายุ 19 สูง 166 ซ้อมวอลราชาเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับ เดินได้ถอยเป็นเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในขวางแทงดีหมัดศอกอันตรายล่าสุดชนะคะแนนฐานเอกนายกเอท่าสลา 12 กรกฎาคม 7 ในศึกวันลุมพินีต่อย 119 ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรสงวนเอราวันมวยสตูลซ้อมเอราวันอายุ 23 สูง 170 เป็นมวยเก๋าเกมกระดูกดีนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเหลี่ยมเชิงจัดจ้านนะครับออกอาวุธคล่องแคล่วดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงขวางแทงเจ็บหมัดศอกอันตราย และผู้ชนะของคู่นี้นะครับคาดว่าจะเป็นเพชรสงวนเอราวันนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่ารูปร่างได้เปรียบการผ่านมวยดีกว่า จะเป็นฝ่ายเอาชนะพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ไปได้ครับ ปิดท้ายกันที่ 3 ตัวคัด 3 ตัวชอบศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO สัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่สิงตัวแรกนะครับสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงนะครับตัวที่ 2 ชอบที่เพชรกำนันสิทธิกำนันนิรันดร์และตัวที่ 3 ชอบไปที่เพชรสงวนเอราวันนะครับชอบมากๆเพชรกำนันสิทธิกำนันนิรันดร์นะครับชอบตามไม่ชอบสวนสุดท้ายนี้นะครับแฟนมวยทุกท่านท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมนะครับรบกวนกดติดตามด้วยสวัสดีครับ